ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทรานซิสเตอร์ นักเรียนคิดว่าทรานซิสเตอร์คืออะไรคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของทรานซิสเตอร์ ประเภทของทรานซิสเตอร์ สัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์ และแผนภาพการต่อทรานซิสเตอร์ในวงจรไฟฟ้ากันค่ะ ทรานซิสเตอร์มีหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดวงจรไฟฟ้า โดยต้องป้อนกระแสไฟฟ้าให้เคลื่อนที่ผ่านขาเบส และจะเริ่มทำงานเมื่อมีความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างขาเบสและขาอีมิเตอร์ประมาณ 0.65 โวลต์ หากมีกระแสไฟฟ้าในปริมาณมาก จะเคลื่อนที่ผ่านขาคอลเลกเตอร์และขาอีมิเตอร์ค่ะ ทรานซิสเตอร์ทำจากสารกึ่งตัวนำ ซึ่งประกอบไปด้วยขาทั้งหมด 3 ขาดังนี้ 1. ขาเบส 2. ขาอีมิเตอร์ และ 3. ขาคอลเลกเตอร์ค่ะ นอกจากนี้ ทรานซิสเตอร์ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในวงจรไฟฟ้าพื้นฐานได้มากมาย เช่น เครื่องขยายเสียง ไฟกระพริบจราจรที่ใช้วงจรไฟกระพริบ และเครื่องวัดความชื้นในดินที่ใช้วงจรตรวจสอบความชื้น ในส่วนของประเภทของทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์สามารถแบ่งได้เป็น 2 ชนิดค่ะ คือ ชนิด NPN และชนิด PNP ค่ะ เมื่อเราทราบแล้วว่าทรานซิสเตอร์แบ่งเป็นชนิด NPN และชนิด PNP คราวนี้เราลองมาดูทีละชนิดกันค่ะ ชนิด NPN กระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่ออกจากทรานซิสเตอร์ทางขาอีมิเตอร์ หรือจากคอลเลกเตอร์ไปยังอีมิเตอร์ ส่วนชนิด PNP กระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่เข้าทรานซิสเตอร์ทางขาอีมิเตอร์ หรือจากอีมิเตอร์ไปยังคอลเลกเตอร์นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกเป็นของชนิด NPN และรูปแบบที่ 2 เป็นของชนิด PNP ค่ะ การต่อทรานซิสเตอร์ในวงจรไฟฟ้าจะมีความแตกต่างกันดังนี้ เมื่อไม่ป้อนกระแสไฟฟ้าที่ขาเบส หรือไม่กระตุ้นความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ขาเบส จึงไม่มีกระแสไฟฟ้าป้อนเข้าที่ขาเบส ทำให้ทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่เสมือนเป็นสวิตช์ที่ยกขึ้น ทำให้วงจรเปิด และหลอด LED ไม่สว่างนั่นเองค่ะ หากเราป้อนกระแสไฟฟ้าที่ขาเบส หรือกระตุ้นความต่างศักย์ไฟฟ้าที่เหมาะสมที่ขาเบส จึงมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น และป้อนเข้าที่ขาเบส ทรานซิสเตอร์จะทำหน้าที่เสมือนเป็นสวิตช์ที่กดลง ทำให้วงจรปิด และหลอด LED สว่างค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง 4 ตอน ในบางครั้งเราก็จำเป็นจะต้องใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หลายชิ้นพร้อมกัน จึงมีการประดิษฐ์วงจรรวมหรือ IC ขึ้น ที่ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพียงไม่กี่ชิ้นไปจนถึงหลายร้อยชิ้น และนำมาต่อเป็นวงจรไฟฟ้า เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าจำพวกวิดีโอเกม สมาร์ทโฟน และคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ